สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยจาก RegentHome Car อีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะเอาใจนะคะสำหรับนะคะคนที่ชื่นชอบนะคะรถ เอส ยู วี รถครอบครัวนะคะในราคาประหยัดกันเลยทีเดียวค่ะนะคะนำเสนอนะคะ Nissan X-Trail นะคะ เครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ ตัว V นะคะ รุ่นท็อปนะคะ โฟร์ wheel นะคะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อค่ะคุณลูกค้า ด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมกับไฟนะคะ Daytime Running Light นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะมีในไฟตัดหมอกนะคะ พวกนี้นะคะ สังเกตนะคะ ตัวนี้จะไม่มีในส่วนของสเกิร์ตหน้าหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าอยากได้นะคะ เราก็แต่งให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ Nissan X-Trail นะคะ นับว่าเป็นรถนะคะ เอส ยู วี ที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ช่วงล่างนะคะ ถือว่านุ่มนวลมากๆนะคะ ให้ลักษณะเดียวกันกับเหมือนกับว่าคุณลูกค้าในขับขี่นะคะ แบบเก๋งเลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นรถที่ได้ประโยชน์ที่มากกว่า เพราะว่ากึ่งแบบเป็นรถแนวครอบครัวนะคะ บรรจุทั้งรถทั้งขนทั้งคนขนทั้งคนขนทั้งของนะคะ ได้เต็มประสิทธิภาพเลยทีเดียวนะคะ ยางของเขานะคะที่มานะคะคันนี้เป็นยางนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้ยางใหม่กว่านี้นะคะ ก็จัดให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ พร้อมกับกระจกมองข้างนะคะ ปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวค่ะคุณลูกค้านะคะ มีในส่วนของเสาแหลกหลังคาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ระบบเปิดปิดประตูนะคะ อัจฉริยะนะคะ Smart Entry นะคะ คุณลูกค้านะคะ สามารถเปิดปิดล็อกนะคะ จากปุ่มกุญแจรีโมท หรือว่าเปิดปิดล็อกนะคะ จากในส่วนของมือจับนะคะ ที่เป็นปุ่มเล็กๆ สามเหลี่ยมตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้นะคะ ติดฟิล์มให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องติดฟิล์มใหม่นะคะ มาถึงในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังไฟท้ายนะคะ ก็เป็นใช้งานได้สภาพปกติเลยนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ มีสปอยเลอร์หลังนะคะ พร้อมกับไฟเบรกนะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของเขาเรียกกาบนะคะ กาบ กาบฝาท้ายนะคะ ที่เป็นแบบสแตนเลส ตรงนี้กันกระแทกได้เหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะ Park Sensor ตรงนี้จะไม่มีนะคะ สาเหตุที่ Park Sensor เขาไม่มีแล้ว เพราะว่าเขามีระบบ safety ที่อยู่แล้วนะคะ ก็คือเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น Park Sensor คันนี้จะไม่มีให้นะคะ เป็นระบบขับเคลื่อนสี่นะคะ สี่ล้อนะคะ หรือ โฟร์ wheel drive นะคะ ที่ปุ้ยได้แจ้งไปแล้วตอนเบื้องต้นนะคะ รถคันนี้เนาะ ค่ะ โอเค คันนี้จะเป็นประตูไฟฟ้าดูกันหรือยัง อ่ะ ไปดูกันก่อน ตรงนี้จะเป็นแบบเซ็นเซอร์สัมผัสนะคะ ลูกค้า นะคะ เป็นระบบนะคะ ประตูหลังไฟฟ้านะคะ หรือประตูที่ห้านั่นเองนะคะ ใช้งานง่ายมากเลยนะคะ แล้วเวลาปิดนะคะ ลูกค้าก็สามารถปิดจากปุ่มตรงนี้นะคะ หรือปิดจากปุ่ม ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เมื่อกี้เราเปิดได้ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็ปิดตรงนี้ นะคะ การเปิดประตูท้ายไม่ยากค่ะ สามารถเปิดได้จากรีโมทนะคะ เปิดปิดจากรีโมทนะคะ ตรงฝาท้ายตรงนี้เองที่เป็นแบบออดสัมผัสนะคะ ระบบสัมผัสหรือเปิดจากด้านในนะคะ ด้านในด้านในรถได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค ทีนี้ในส่วนของด้านในเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง มันมีออปชันที่แบบมากมายเยอะขนาดไหน เราไปติดตามรับชมกันพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละตอนนี้นะคะมาถึงในส่วนของด้านในนะคะแล้วคันนี้นะคะก็สัมผัสแรกนะคะที่ปุ้ยนั่งนะคะ ก็จะเป็นแบบปุ่มนะคะแบบเอ่อแบบพับไฟฟ้านะคะ มีทั้งหมดสองนะคะสองที่นั่งเลยก็คือเป็นเบาะคนขับนะคะ แล้วก็เบาะข้างๆคนขับแล้วคือเบาะคู่หน้านั่นเองนะคะ เราจำง่ายๆเรียกง่ายๆคือเป็นเบาะคู่หน้านั่นเองแบบปรับปรับไฟฟ้านะคะ เป็นพวงมาลัยนะคะแบบมัลติฟังชันแล้วก็ไฮไลท์ของคันนี้นะคะ ที่ปุ้ยอยากแนะนำเลยวิ่งน้อยมากนะคะ เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นแล้วก็เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะ คุณลูกค้าจากป้ายแดงเลยนะคะ คันนี้วิ่งน้อยด้วยนะคะ เป็นเครื่องยนต์นะคะ เบนซินนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะคะ เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ ตรงนี้ระบบนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ตรงนี้เนาะ เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกโหมดนะคะ เป็น all mode นะคะ ได้เป็นแบบขับสอง ขับสี่นะคะ หรือเป็นแบบขับออโต้ได้เช่นเดียวกันหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบปุ่มนะคะ ที่ว่าแบบเวลาช่วยนะคะ เวลาเราขึ้นเขานะคะ ทางลาดชันนะคะ พวกนี้นะคะ เป็นระบบเกี่ยวกับการพยุงเวลาการขึ้นเขานะคะ เป็นเกี่ยวกับการทรงตัวนั่นเองนะคะถามว่า X-Trail มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง X-Trail เนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นแบรนด์รอง แต่จุดเด่นของเขาที่คนนิยมใช้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เป็นรถที่ตอบโจทย์การใช้งานมากกว่าแบรนด์หลัก อย่างเช่นพวก เอ่อ Honda นะคะ Honda หรือว่า Toyota เพราะว่ารถพวกนั้นมีราคาค่อนข้างสูง ในขณะที่ Nissan เป็น เป็นแบรนด์รอง แล้วให้ออปชันให้ราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคามากกว่านะคะ ถึงตอบโจทย์ของผู้ที่ใช้งาน เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่เป็นแฟนคลับ Nissan อยู่แล้ว หรือว่าเป็นกำลังนะคะ ผู้ซื้อนะคะ คนที่ตัดสินใจใหม่ เพราะฉะนั้นมีปุ้ยจะอยากจะให้ทาง Nissan X-Trail เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคุณลูกค้า ถ้าใครได้ใช้แล้วรับรองนะคะ ได้หลงรักเขาแน่นอนเลย ปุ่มกดสตาร์ท ปุ้ยขออนุญาตนะคะ ลอง test นิดนึงคันนี้นะคะก็จะเป็นมีระบบนะคะ Navigator กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เป็นกล้องหลังนะคะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ กล้องหลัง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็วิทยุ มีระบบ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ให้กับคุณลูกค้าด้วยพวกนี้นะคะ หรือว่าคุณลูกค้าจะใส่เป็นพวก ซี ดี ได้เช่นเดียวกันนะคะ พวกนี้เนาะคะตอบโจทย์การใช้งานมากๆเลยนะคะ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ คุณลูกค้า ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว power outlet นะคะ ตัว charger นั่นเองนะคะ ซึ่งลูกค้านะคะ สามารถที่จะชาร์จ ชาร์จโทรศัพท์ได้เพิ่มขึ้น โดยใช้อุปกรณ์พ่วงต่อตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวปุ้ยขออนุญาตนะคะ ดับเสียงเครื่องยนต์นิดนึงเนาะ ปิดเลยแล้วกันเนาะ นะคะ ตรงนี้นะคะมาถึงในส่วนของพวงมาลัย พวงมาลัยก็จะเป็นแบบระบบนะคะ Cruise Control นะคะ Cruise Control แล้วก็มีระบบนะคะ ปุ่มวางสายนะคะ วางสายรับสายโทรศัพท์บลูทูธนั่นเองนะคะ มีระบบกันไถลนะคะ ระบบกันไถลเช่นเดียวกันนะคะ กระจกมองข้างเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้า นะคะ ตรงนี้มีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็ในกล่องก็สำหรับใส่ของ แล้วก็มีตัว power outlet นะคะ อีกตัวหนึ่งเช่นเดียวกัน นะคะ อ่ะ ส่วนด้านหน้า นะคะ ด้านหน้าตรงนี้มีอะไรอีก อันนี้ก็เป็นกระจกนะคะ กระจก กระจกสองหน้านะคะ มีกระจกให้ด้วยนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ มีกล่องใส่แว่นตานะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นมันคล้ายๆเป็นแบบกระจกตัดแสงนะคะ ตัดแสงด้านหลังนะคะ ถามว่าฟีลการนั่งเป็นยังไงบ้าง บางคนบอกว่า เอ๊ะ ปุ้ย พี่ไม่เคยใช้นิสสันรุ่นนี้มาก่อนเลย แต่ว่าเห็นน้องรีวิวแล้วแบบทำให้เห็นภาพทำยังไงทำให้พี่รู้สึกแบบว่า ได้เหมือนสัมผัสด้วยตัวจริงเลย จากการที่ปุ้ยได้นั่งอะค่ะ ปุ้ยรู้สึกว่า ถึงความสะดวกสบาย แล้วก็เบาะ เบาะอะค่ะ ที่ชอบมากเลยคือเบาะค่อนข้างนุ่มมากนะคะ เป็นพวกนี้เป็นเบาะหนังแท้เดิมนะคะ เบาะนุ่มสภาพดีมากนะคะ รถคัดสรรถ้าให้เป็นรถเกรดเทียบเกรด ปุ้ยมองว่าคันนี้เป็นเกรด A นะคะ เป็นเกรด A เลย สภาพภายในค่อนข้างสมบูรณ์มากๆนะคะ มันก็จะมีเอ่อ มีพรมปูพื้นนะคะ แบบสั่งตัดเป็นพิเศษให้ทั้งชุดเลยนะคะ ทำให้ภายในดูสะอาดนะคะ เหมือนแบบดูแลรักษามาอย่างดีนะคะ ระบบถุงลมนิรภัยนะคะ ก็จะเป็นระบบถุงลมนิรภัยคู่นะคะ แบบด้านหน้านะคะ คุณลูกค้านะคะ ด้านหน้าเนาะ อ่ะ โอเค ตอนนี้เราไปดูในส่วนของด้านหลังกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามันจะนั่งสบายขนาดไหน ก็อย่างที่บอกนะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นสภาพนะคะ ก่อนการบำรุงนะคะ คุณลูกค้า ถามว่าด้านหลังนั่งสบายหรือเปล่า เอาละ ตอนนี้ได้พรีเซนเตอร์คนมา test นั่งแล้ว อ่ะ ปุ้ยขออนุญาตนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ให้สำหรับรถคันนี้แล้วกันเนาะ ถามว่าข้างหลังนั่งสบายหรือเปล่า นั่งสบายนะ นั่งสบาย แล้วก็เหมาะสำหรับทุกคนทนทุกสรีระเลยทีเดียวเลยนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ได้แคบจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้กว้างมาก แต่ก็ถือเป็นรถที่ เอ่อ สมบูรณ์ เหมาะสำหรับคนทุกสรีระนะคะ จุได้ทั้งคนและของ ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าไม่รู้สึกร้อนแน่นอน มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ มีแอร์หลังให้ด้วย ถามว่าเบาะพับได้หรือเปล่า อยากรู้ว่าเบาะพับได้หรือเปล่า ไปชมมาพร้อมกันเลยนะคะ ปุ้ยจะ test ให้ดู เบาะด้านหลังนะคะ อันนี้ก็พับได้นะคะลูกค้า นะคะ นี่นะคะพับได้นะคะในส่วนของด้านข้างนะคะอ่ะกดนะคะลูกค้าดึงนะคะ อ่ะดึงนะคะตรงนี้ก็สามารถจะพับได้เรียบเช่นเดียวกันนะคะ พับได้ในแนวเรียบเลยค่ะคุณลูกค้า นะคะ อ่ะ โอเค นะคะก็ นะถ้าอยากนะคะ ว่าสูงสุดได้ถึงเจ็ดที่นั่งเลยทีเดียวนะคะด้านหลังนะคะด้านหลังแต่อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ตัวเล็กๆนิดนึงนะคะเมื่อกี้สรีระใหญ่ๆนะคะก็นั่งข้างหน้านะคะก็เบาะแถวสองขึ้นไปนะคะอ่า แถวที่สามนะคะแถวที่สามนะคะก็เหมาะสำหรับคนตัวเล็กๆนะคะก็ให้เลือกกันแล้วกันนะคะว่าจะนั่งแบบอยากได้แบบห้าที่นั่งหรือว่าเจ็ดที่นั่งนะคะรถคันนี้ตอบโจทย์และมีคำตอบให้กับคุณลูกค้าค่ะ ค่ะปุ้ยนะคะก็ขอฝากนะคะ Nissan X-Trail นะคะ สองจุดศูนย์ ตัว V นะคะปี สองพันสิบหก นะคะรถ เอส ยู วี นะคะเจ็ดที่นั่งนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสำหรับคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะปีโปรโมชั่นนะคะโปรแรงแซงโค้งนะคะจัดหนักจัดเต็มนะคะส่วนลดสูงสุดถึง สามหมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะใครอยากได้นะคะอย่ารีรออย่ารอช้านะโปรโมชั่นดีๆรอคุณลูกค้าอยู่นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะปุ้ยนะคะแล้วก็ทีมงาน RegentHome Car นะคะต้องขออนุญาตนะคะลาลูกค้าทุกๆท่านไปก่อนนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ฝากกด subscribe และก็ไลค์แชร์ให้กับปุ้ยด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ